เชื่อไหมครับว่าการวัยทองเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่ตอนต้นได้เหมือนกัน ผมจะมีคนไข้เด็กรวมไปถึงคนไข้วัยรุ่นที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวัยรุ่นเป็นวัยที่เครียดง่าย เราจะต้องมีการปรับตัวหลาย ๆ อย่างนะครับเพื่อจะเข้าไปสู่วัยผู้ใหญ่ มีทั้งเรื่องการเรียน การใช้ชีวิต ทั้งเรื่องเพื่อนต่าง ๆ นานาเนี่ยมันทำให้วัยรุ่นเครียดได้เยอะ ซึ่งความเครียดในวัยรุ่นเนี่ยมีผลต่อเรื่องของฮอร์โมน มันก็อาจจะทำให้ตัวระดับฮอร์โมนในเลือดเนี่ยลดลงได้ โดยปกติแล้วเนี่ยแม้ว่าฮอร์โมนเพศชายนะครับมันจะเริ่มลดลงตั้งแต่อายุสักประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไป โดยที่อาจจะลดลงนะครับสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ แต่ว่าอาการเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นในวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่ตอนต้นได้ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธวัชชัยมั่นคงศรีสุขนะครับ เป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ วัยทองที่เราเข้าใจกันก็คือมักจะเกิดขึ้นในผู้ใหญ่หรือว่าในวัยผู้สูงอายุใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเกิดในวัยที่เป็นวัยผู้ใหญ่ตอนต้นก็ได้ หรือว่าเกิดในวัยรุ่นก็ได้เหมือนกัน โดยปกติแล้วเนี่ยระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมักจะสูงสุดเลยเนี่ยในวัยรุ่นหรือว่าในผู้ใหญ่ตอนต้น แล้วก็มักจะค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับในวัยที่อายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในวัยรุ่นนะครับก็มีหลายๆสาเหตุเหมือนกันที่ทำให้ตัวฮอร์โมนเนี่ยมันลดลงได้ แล้วก็ทำให้มีอาการของวัยทองในวัยรุ่นแล้วก็ในผู้ใหญ่ตอนต้นได้ ในผู้ใหญ่วัย สามสิบ บวก นอกจากระดับฮอร์โมนที่จะค่อนข้างมีโอกาสนะครับที่จะลดลงตามอายุแล้ว เรื่องความเครียดในผู้ใหญ่ตอนต้นนะครับในวัย สามสิบ บวกเนี่ยอันนี้มีผลความเครียดในด้านครอบครัวนะครับหรือว่าเครียดจากโควิดเปลี่ยนงานเปลี่ยนลักษณะวิธีการทำงาน ผู้ใหญ่ตอนปลายอาจจะเป็น สี่สิบห้าสิบ บวกในช่วงอายุประมาณนี้เนี่ยนะครับระดับฮอร์โมนมันค่อยๆเริ่มลดลง ความเครียดก็อาจจะทำให้ตัวฮอร์โมนลดลงเร็วขึ้น หรือว่าการของการขาดฮอร์โมนเนี่ยชัดเจนมากขึ้น สำหรับสาเหตุที่ทำให้ตัวระดับของเทสโทสเตอโรนในเลือดเนี่ยลดต่ำลง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะจัดกลุ่มก็คือจัดเป็น สอง กลุ่มย่อยๆ กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นโรคประจำตัวหรือว่าภาวะอะไรก็ตามแต่ที่ผิดปกติเกี่ยวกับอัณฑะหรือว่าต่อมใต้สมอง สำหรับเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยก็คืออย่างเช่นอาจจะดื่มหนักไปหน่อย หรือว่ามีการใช้ยาสเตียรอยด์ที่อาจจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าอาจจะมีภาวะอ้วนลงพุงเป็นเบาหวานก็อาจจะทำให้ตัวระดับของเทสโทสเตอโรนเนี่ยต่ำลงได้ในวัยรุ่น สำหรับเรื่องของโรคประจำตัวหรือว่าการรักษาที่เคยได้รับมาก่อนหน้านี้นะครับที่มันสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนที่ต่ำลง อย่างเช่นในคนไข้ที่เป็นโรคพันธุกรรมต่างๆ เช่นโรคดาวน์ซินโดรมหรือว่าเป็นไคลน์เฟอร์เตอร์ซินโดรมหรือว่าคนไข้เนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับอัณฑะมาก่อน อย่างเช่นเป็นเนื้องอกของอัณฑะแล้วก็ได้รับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาเคมีบำบัดนะครับหรือว่าการฉายแสงที่อัณฑะรวมไปถึงการเคยติดเชื้อมาก่อนของตัวอัณฑะเนี่ยอาการทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับก็สามารถทำให้ระดับฮอร์โมนในเลือดต่ำลงได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มหรือว่าวัยผู้สูงอายุ ถ้ามีการขาดฮอร์โมนเพศชายนะครับอาการแสดงเนี่ยจะคล้ายๆกัน ก็คือจะมีอาการทั้งเรื่องของร่างกาย แล้วก็เรื่องของจิตใจ เรื่องของร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นอย่างเช่นว่าเราอาจจะแข็งตัวไม่ค่อยดี เรื่องอารมณ์ทางเพศ เรื่องเกี่ยวกับความฟิตของร่างกายนะครับที่อาจจะค่อยๆลดลงสำหรับเรื่องของจิตใจเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราหดหู่เราซึมเศร้า หรือว่าเรารู้สึกเบื่อหน่ายนอนไม่ค่อยหลับก็อาจจะเป็นอาการของการขาดฮอร์โมนได้ ถ้าเราจะให้ตัวฮอร์โมนเพศชายของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ควรจะต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอ ความเครียดจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ส่วน physical stress กับ mental stress สำหรับเรื่อง physical stress นะครับก็อย่างเช่นว่าเรามีการอดหลับอดนอนเยอะๆ เรามีการออกกำลังกายที่หนักจนเกินไป พวกนี้เนี่ยก็จะมีผลสำหรับเรื่องของ mental stress เนี่ยก็คืออย่างเช่นว่าเราเครียดกับการทำงานนะครับ เรามีความกังวลเยอะ ก็ความเครียดโดยปกติเนี่ยแหละครับจากการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของระดับฮอร์โมนได้ เรื่องของการวินิจฉัยอยากจะแนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอทางเดินปัสสาวะหรือว่าคุณหมอศัลยศาสตร์ยูโรวิทยา การวินิจฉัยเนี่ยเราจะใช้อาการนะครับบวกกับการเจาะเลือดตรวจดูระดับของเทสโทสเตอโรนเป็นหลัก เพื่อดูว่าระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยอยู่ในระดับไหน แนะนำนะครับให้เจาะในช่วงเช้านะครับได้ตั้งแต่ประมาณสัก เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมง เมื่ออาการวัยทองเกิดขึ้นในวัยหนุ่มนะครับหลักๆเลยก็คือจะต้องหาสาเหตุนะครับว่าอาการที่น้องไม่ตั้งตอนเช้า น้ำน้อย หรือว่าอารมณ์ทางเพศลดลง มันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร ถ้าเกิดว่าเราได้แก้ไขตามสาเหตุอันนั้นเนี่ยก็จะทำให้อาการทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นได้ แนะนำนะครับให้พบแพทย์ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะเพื่อที่จะได้หาสาเหตุต่อไปนะครับ